หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ฉันคือเอลซ่า ส่วนฉันคือเบลล่า เอลซ่าชอบขึ้นเครื่องบินไปเมืองน้ำแข็ง เบลล่ามาช่วยขับเครื่องบินหน่อย
เบลล่ามาแล้วใบพัดไม่หมุนใช่ไหม
ใช่
ใบพัดหมุนหรือยัง
หมุนแล้ว
โอเคเดี๋ยวเรารีบบินกันเลย บิงบิงอยากเป็นเอลซ่าเหรอ
ใช่หนูชอบมากแต่พี่ไบร์ทอ่ะพี่ไบร์ทอยากเป็นเบลล่าไหมล่ะ
นี่ถ้าอยากเป็นอ่ะไบร์ทมีคาถาคาถาวิเศษ
ไหนอ่ะนี่มันเป็นไม้ธรรมดานี่นา
นี่แหละคาถาวิเศษมันเสกของเล่นได้
เย้พี่พี่ไบร์ทเสกให้หนูหน่อยได้ไหมเสกให้หนูหน่อยได้ไหมนะหนูอยากเล่นน่ะได้ไหม
ได้สิไบร์ททำได้อยู่แล้ว
<laughs> ชีชูชาบิง
เฮ้ย
ทำได้ไงอ่ะเย้ได้แล้วขอบคุณนะพี่ไบร์ทหนูชอบมากอ้าวแล้วของพี่ไบร์ทนี่พี่ไบร์ทก็ชอบนี่
ก็ไปกำลังเสกเลย
ชีชูชาบิงโห
โห
ของพี่ไบร์ทก็สวยนะ
ใช่ของไม้เป็นสีทองเลยแต่
พี่ไบร์ทเราไปแกะกล่องของเล่นที่บ้านกันไหม
โอเค
งั้นเราไปกันเลยเอลซ่ามาแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ
ไหลไหล
แกะเสร็จแล้ว นี่
เอลซ่ามีอันนี้มาด้วยนี่ที่เป็นยางแบบนี้สามารถถอดได้แล้วก็มีเก้าอี้นั่งได้แล้วก็มีถ้วยอันนี้เอาไว้ทำน้ำแข็งใสแล้วก็มีโอลาฟมีไอติมไอติมถือได้
ปราสาทเจ้าหญิงสามารถเปิดได้
ว้าว
โหอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นที่อาบน้ำอันนี้เป็นสไลเดอร์
นี่ นี่ไซเดอ ร์
และมี
ตรงนี้ก็มีบนไล
มีห้องอันนี้ด้วยจะเป็นห้องเก็บเสื้อผ้านะและนี่ก็คืออันนี้คือที่คลุมชุดเอลซ่าเอามาใส่โอลาฟได้ใส่ไปตรงคอโอลาฟ นี่ได้แล้ว เท่มาก บิงเสร็จหรือยัง โอลาฟอยากเล่นสไลเดอร์
เสร็จแล้ว
โอเค นี่คือบันไดนะคะ ขึ้นแล้วนะ ต้องอยู่เมืองน้ำแข็งไม่งั้นจะละลาย ต้องดูสิ อุ้ยเล็กมาก
นี่เราได้ที่ถาดเล่นสไลเดอร์มาแล้ว ก็ตัวออกมาเลย เอามาวางตรงนี้
ขอหน่อยนะ ขอดูขอดู
นี่ โอลาฟก็เล่นได้ พี่ไบร์ทแกะของพี่ไบร์ทเลยไหม
ได้ได้ได้ ของไบร์ทจะเป็นเบลล่าที่ นี่ออกมาแล้ว มาดูกันว่าบ้านของไบร์ทจะมีอะไรบ้าง นี่อันนี้ โอ้ อันนี้มีโต๊ะมาด้วย อันนี้เป็นภาพปูโต๊ะหรอ น่าจะใช่นะ ลองให้นั่ง ลองให้นั่ง นี่ได้แล้ว
แล้วมีเจ้าชายอสูรไหม
แล้วก็แล้วก็มีเจ้า ไม่มีเจ้าชายอสูร
แล้วอันนี้อะไร
อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่แต่งให้เบลล่า
อ๋อ
แล้วก็มีที่นอน
มีที่นอนด้วย อ๋อ เปิดเตียงได้ ของไบร์ทจะเปิดเตียง
ตรงนี้คืออะไร
อืม
อุ๊ย อ๋อ ตรงนี้เป็นที่ยืนชมปราสาท
พ่อดูของหนูสิ
ของหนูดีไหม
นี่
ดี ของหนูดี แต่ของบิงอ่ะ มีของเล่นเยอะกว่าเนาะ
ใช่
มีบันไดด้วยเนาะ แล้วก็มีสไลเดอร์ด้วยเนาะ
นี่ที่นอน
นี่ที่นอนเหมือนกัน แต่ของไบร์ทจะมี
แต่ของไบร์ทมีอาหาร
โต๊ะอาหาร
เอามาเล่นด้วยกันได้นะ
พ่ออยากเล่นแบบแบบหันหน้าด้วยกัน
นี่เล่นให้แบบนี้แบบนี้
ได้เลย เล่นเลย
สำหรับคลิปนี้ช่องบิงไบขอลาไปก่อน
ช่องบิงไบขอลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ บ๊ายบาย